ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ สี่สิบสอง จากตอนที่แล้ว มโหสถบัณฑิต ได้ทูลถามพระเจ้าวิเทหราชว่า หากพระองค์จะทรงสำคัญว่า บิดาย่อมประเสริฐกว่าบุตรในที่ทั้งปวง ลาตัวนี้นะ ก็ย่อมประเสริฐกว่าลูกม้าอัสดร ถ้าเช่นนั้น ขอพระองค์โปรดทรงรับลาตัวนี้ไว้เถิด แต่หากว่าพระองค์จะทรงสำคัญว่า บุตรน่ะ อาจประเสริฐกว่าบิดาได้บ้าง เมื่อเป็นเช่นนั้น ม้าอัสดร ก็ควรค่าที่พระองค์จะทรงรับไว้แทนลาตัวนี้ ทั้งหมดที่ข้าพระองค์กราบทูลมานี้นะ สุดแต่พระองค์จะทรงเลือกเอา ระหว่างลากับม้าอัสดรเถิดพระเจ้าค่ะ ท้าวเธอได้สดับคำกราบทูลของมโหสถลง ก็ทรงโสมนัสยิ่งนัก เพราะยิ่งทรงตรองตามคำทูลของมโหสถก็เห็นว่า เป็นจริงตามนั้น โดยมิอาจปฏิเสธได้ พระพักตร์ที่โศกสลด ก็กลับเปล่งปลั่งขึ้น ข้าราชบริพารทั้งปวง ก็ปิติยินดี พากันปรบมือเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ฝ่ายอาจารย์เสนกะบัณฑิต เห็นการกลับตาลปัตรเช่นนั้น ก็ถึงกับนิ่งอึ้งสีหน้าซีดเผือด เหงื่อตกกระสับกระส่ายด้วยความขุ่นแค้น ซึ่งแทนที่จะได้โอกาสหยามมโหสถ แต่กลับถูกมโหสถเย้ยหยัน ด้วยเหตุผลที่ไม่อาจปฏิเสธได้ จนถึงกับต้องยอมจำนนในที่สุด ในเวลานั้น พระเจ้าวิเทหราช ทรงเกิดปีติโสมนัส ถึงกับทรงหลั่งน้ำจากสุวรรณพิงคาร ลงในมือของสิริวัฒกะเศรษฐี ประกาศว่า นับแต่นี้ไป ท่านสิริวัฒกะเศรษฐี จงปกครองปาจีนยวมัชคาม เยี่ยงพระราชาเถิด เสร็จแล้วก็ทรงขอรับตัวมโหสถไว้ ในฐานะราชกุมารของพระองค์ ฝ่ายท่านสิริวัฒกะเศรษฐีนั้น คาดคิดไว้แต่ต้นแล้วว่า อย่างไรเสียพระราชา คงไม่พ้นต้องทรงขอบุตรชายของตนไว้เป็นแน่ แม้นว่าตนจะเห็นแก่ความเจริญรุ่งเรืองของบุตรก็จริงอยู่ แต่ความห่วงใยบุตร เป็นวิสัยที่ผู้เป็นบิดาไม่อาจหลีกพ้น ในที่สุด จึงได้กราบทูลทัดทานว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดพระเจ้าค่ะ แต่ข้าพระองค์เกรงว่า มโหสถบุตรของข้าพระองค์ ยังเด็กนัก แม้นถึงวันนี้กลิ่นน้ำนมในปากของเธอ ก็ยังฟุ้งอยู่ ต่อไปภายภาคหน้า เมื่อเธอเจริญวัยเติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ข้าพระพุทธเจ้า จึงจะถวายให้เป็นข้าบาทมูล อยู่ในราชสำนักของพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาจึงตรัสด้วยพระสุรเสียง บ่งถึงพระประสงค์อย่างเต็มที่ว่า ท่านคฤหบดี ท่านอย่าได้ห่วงใยไปเลย เพราะนับแต่นี้ไปนี่ เราจะให้การเลี้ยงดูเธออย่างดี เรื่องนี้นะขอท่านจงวางใจเถิด เมื่อเท้าเธอตรัสรับรอง ด้วยพระสุรเสียงหนักแน่นเช่นนั้น ท่านสิริวัฒกะเศรษฐี ก็สุดที่จะทัดทานต่อไป เพราะเกรงว่า จะเป็นการขัดพระราชหฤทัยของเท้าเธอได้ จึงรีบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แล้วจึงหันมาทางบุตรชาย สวมกอดมโหสถไว้แนบอก จุมพิษศีรษะของลูกน้อยด้วยความรัก พลางให้โอวาทแก่มโหสถว่า พ่อมโหสถเอ๋ย เจ้าเป็นดุจแก้วตาดวงใจเพียงดวงเดียวของพ่อ หากแววตาดวงนี้ยังคงแจ่มใสรุ่งเรืองอยู่เนี่ย ชีวีของพ่อก็จะอยู่เป็นสุข แต่คราใด แววตาดวงนี้ กลับอับแสงโรยรา ก็เห็นทีว่า ครานั้น ชีวีของพ่อเนี่ย คงจะต้องอับเฉาตามไปด้วย พ่อมโหสถผู้เป็นบัณฑิต เจ้าน่ะเป็นที่รักยิ่งของพ่อ เจ้าเป็นที่พึ่งที่หวังอันสูงสุดในชีวิตของพ่อ จำเดิมแต่นี้ไปนะ เจ้าอย่าได้ทำให้พ่อ ต้องเป็นผู้ปราศจากที่พึ่ง ขอเจ้าจงปรนนิบัติบำรุงพระราชาผู้เป็นเจ้าชีวิต และเอาใจใส่ในราชกิจของพระองค์ อย่าได้หลงมัวเมาประมาทนะลูกรัก ครั้นสิริวัฒกะเศรษฐี กล่าวให้โอวาทจบลง มโหสถก็ก้มลงกราบแทบตักของบิดา พลางกล่าวปลอบให้บิดาเบาใจว่า ท่านพ่อ อย่าได้เป็นห่วงไปเลย ขอจงวางใจในตัวลูกเถิด และโปรดเรียนท่านแม่ของลูกด้วยว่า แม้นว่าลูก มิได้มีโอกาสกราบลาท่านแม่ แต่ก็จะประพฤติปฏิบัติตน ตามครรลองแห่งบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย ให้สมกับที่ท่านพ่อและท่านแม่ ได้เมตตาพร่ำสอน ท่านเศรษฐี แม้อดที่จะห่วงใยบุตรชายมิได้ แต่พอได้ฟังคำของมโหสถแล้ว ก็เบาใจ ทั้งมีความมั่นใจเหลือเกินว่า ถึงอย่างไรมโหสถ ก็จะไม่ทำให้ตนผิดหวังอย่างแน่นอน ครั้นแล้วจึงได้กราบถวายบังคมพระราชา เพื่อทูลลากลับสู่ปาจีนยวมัจจคาม ภายหลังจากที่ท่านเศรษฐีกลับคืนสู่เรือนแล้ว พระเจ้าวิเทหราช จึงรับสั่งถามมโหสถว่า มโหสถกุมารเอ๋ย บัดนี้น่ะ เจ้านับว่าเป็นข้าหลวงของเราแล้ว เจ้าปรารถนาจะเป็นข้าหลวงฝ่ายใน หรือข้าหลวงฝ่ายนอกกันล่ะ มโหสถดำริในใจว่า บริวารของเรามีมากมาย หากจะอยู่ในพระราชวัง ในฐานะข้าหลวงฝ่ายในนั้น ก็เกรงว่าจะแออัดเกินไป อย่าเลย เราควรจะขอรับพระราชทานเป็นข้าหลวงฝ่ายนอก จึงจะเป็นการสมควร คิดดังนั้นแล้ว ก็กราบบังคมทูลว่า ขอเดชะพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้า ข้าพระบาท ขอรับพระมหากรุณา เป็นข้าหลวงเรือนนอกเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช จึงได้พระราชทานเคหสถานอันสมควร ให้แก่มโหสถบัณฑิต และเหล่ากุมารผู้เป็นบริวาร ทั้งหนึ่งพันคน พร้อมกับพระราชทานข้าวของเครื่องอุปโภคบริโภคที่ประณีต ให้ได้อยู่กินและใช้สอยอย่างสะดวกสบาย นับแต่นั้นมา มโหสถบัณฑิต จึงมีหน้าที่เข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชอยู่เป็นประจำ เพื่อคอยช่วยเหลือราชกิจ ตามที่ท้าวเธอทรงมีพระราชประสงค์ ซึ่งนับเป็นโอกาสสำคัญ ที่มโหสถ จะใช้ปัญญานุภาพที่มีอยู่ล้นเหลือ ก่อประโยชน์แก่แว่นแคว้นของตนให้ได้มากที่สุด แต่ถึงกระนั้น มโหสถก็มิได้อยู่อย่างสุขสบายเท่าใดนัก เพราะยังต้องเผชิญหน้ากับอาจารย์ทั้งสี่ อันมีท่านเสนกะบัณฑิตเป็นผู้นำ ซึ่งวางตนเป็นปรปักษ์ คอยคิดจ้องจะเล่นงานมโหสถอยู่ทุกขณะ ดังนั้น จึงเป็นเหตุให้มโหสถ ผู้เป็นบุรุษชาติอาชาไนย ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เพื่อมิให้เพลี่ยงพล้ำได้ และจะต้องขับเคี่ยวกับอาจารย์ทั้งสี่นี้เรื่อยไป จนกว่าพวกเขาจะยอมจำนน ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราช เมื่อทรงรับตัวมโหสถเข้ามาเป็นข้าหลวงฝ่ายนอกแล้ว ก็ทรงมีพระทัยยินดี ใคร่จะหาโอกาสทดลองปรีชาสามารถของมโหสถ เพื่อให้เห็นประจักษ์แจ้งด้วยสายพระเนตรของพระองค์เอง แม้จะทรงรอคอยอยู่นาน แต่ก็ยังไม่ได้โอกาสอันเหมาะสม กระทั่งวันหนึ่ง มีราชบุรุษ นำความมากราบทูลพระองค์ว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ในสระโบกขรณีอันตั้งอยู่ในทิศทักษิณ ไม่ไกลจากประตูเมือง ได้ปรากฏมีดวงแก้วมณีส่องแสงเจิดจ้าแวววาว อยู่ในสระนั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งพะยะค่ะ ครั้นท้าวเธอได้สดับดังนั้น ก็ทรงมีพระราชฤทัยโสมนัสเปรมปรี เพราะธรรมดาแก้วมณีนั้น ชื่อว่าเป็นของมงคลล้ำค่า และหาได้ยากยิ่ง ท้าวเธอจึงเปล่งพระอุทานขึ้นว่า โอ้ วันนี้นะ ช่างเป็นวันมหามงคลจริงเชียว ไหนล่ะมณีรัตนะ ช่วยนำมาให้เราได้ทัศนาสักทีสิ แต่เนื่องจากดวงแก้วมณีนั้น ปรากฏให้เห็นเพียงแสงที่แวววาวเท่านั้น ยังไม่มีใคร สามารถนำขึ้นมาจากสระได้ เมื่อราชบุรุษได้ฟังรับสั่งเช่นนั้น จึงอึกอัก กราบทูลสิ่งใดไม่ถูกอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อได้สติแล้ว พวกเขาจะกราบทูลอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป